ผู้หญิงที่มีปัญหากับพ่อมักจะพบเจอปัญหาแบบนี้ ใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ ไม่สมหวังในความรัก บางคนมีโปรไฟล์ดี หน้าที่การงานดี แต่ไม่พบเจอคู่ชีวิต บางคนทั้งชีวิตก็พบเจอผู้ชายที่นิสัยไม่ดี ถูกหลอกตลอดเวลา เจ็บใจทุกครั้งที่ต้องคบกับใคร หรือบางทีอาจจะมีการรักๆเลิกๆ ไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ ลองพิจารณาดูสักนิด บางทีเราอาจจะมีปัญหากับพ่อของเราในวัยเด็ก เรารู้สึกว่าพ่อไม่รักเรา เรารู้สึกว่าพ่อเป็นคนไม่ดี และนี่คือรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ผมรวบรวมมาจากเคสที่ได้โค้ชปลดล็อกความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับข้อ1ไม่กล้าคบใครเป็นคู่ชีวิต คนแบบนี้จะรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าต้องอยู่ด้วยกันทำให้คนแบบนี้มีแนวโน้มที่จะครองโสด เวลามีคนมาชอบเขาก็จะพยายามตีตัวออกห่าง หรือทำพฤติกรรมบางอย่างที่เป็นการทำให้ผู้ชายที่มาชอบหนีไปจากเขา โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว และก็สงสัยตัวเองว่าทำไมตัวเองถึงยังโสด ทั้งที่หน้าตาดีการงานดีและนิสัยดีสาเหตุมาจากการที่ตอนเด็กๆอาจจะเคยเห็นพ่อที่ใช้ความรุนแรงในบ้าน เห็นพ่อทำร้ายแม่จนตัวเองกลัว รู้สึกว่าเพศชายไม่ปลอดภัย จนทำให้จิตใต้สำนึกเกิดการปกป้อง ไม่ให้ผู้ชายเข้ามาในชีวิตจะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนแม่ตัวเอง ปัญหาก็คือลึกๆตัวเราเองก็ไม่ถูกเติมเต็ม เลยใช้เวลากับการทำตัวเอง ให้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำให้ตัวเองดูสตรอง ทำให้ตัวเองดูแกร่ง ทั้งที่ข้างในก็ต้องการเพศชายที่มาปกป้องตัวเอง ข้อที่2น้อยใจกับคู่ชีวิตและชอบหาเรื่องทะเลาะ ผู้หญิงแบบนี้จะคอยดราม่ากับคู่ชีวิตตลอดเวลา มักจะมีประเด็นน้อยใจเสมอ ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ ต้องการให้ฝ่ายชายมาง้อ เวลาไม่ทำตามที่คาดหวังก็เสียใจ มักจะพูดเสมอว่าสามีหรือแฟนชอบทำให้เสียใจ ผู้ชายจะเบื่อและตีตัวออกห่าง ทำให้บางครั้งผู้ชายก็มักจะไปมีคนอื่น แล้วก็ทำให้น้อยใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่สิ้นสุด พอตัดสินใจเลิกกับผู้ชายคนเก่า ไปคบคนใหม่ก็จะเจอปัญหาเดิมๆ น้อยใจผู้ชาย ง้อไม่เป็น ดราม่า ผู้ชายก็จะมีแนวโน้มจะแอบไปมีคนอื่นอีก สาเหตุเกิดจากความรู้สึกที่ว่าพ่อไม่ยุติธรรม รู้สึกว่าพ่อรักน้องหรือพี่มากกว่าตัวเอง จนต้องทำนิสัยบางอย่างที่ไม่น่ารักเพื่อทำให้พ่อมาสนใจมากกว่าเดิม อาการจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นเวลาที่แม่หรือน้องสาวตัวเองเข้ามาพัวพันในชีวิต และจะรุนแรงมากถ้าผู้ชายเกิดมีมือที่3เข้ามา ปัญหาที่หนักที่สุดก็คือตราบใดที่แก้ปัญหาที่อยู่ข้างในไม่ได้ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแฟนสักกี่คน ก็จะเจอรูปแบบเดิมๆ มักจะเห็นคนแบบนี้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ยืนยาวกับคู่ชีวิต ข้อ 3 โหยหาผู้ชายยอมแลกเพื่อความรัก เราจะเห็นผู้หญิงประเภทนี้พยายามเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อที่จะได้ความรักจากผู้ชาย บางครั้งยอมเป็นเบี้ยล่าง ยอมให้เขาทำร้ายต่างๆนานาเรามักจะเห็นคนแบบนี้ก็คือถูกผู้ชายนิสัยไม่ดีทำร้าย ผู้ชายเข้ามามีแต่คนที่ไม่ดี มีแต่คนเลว ผู้ชายเข้ามาหาผลประโยชน์ ถูกผู้ชายหลอกเอาง่ายๆ บางครั้ง ก็ไปเป็นเมียน้อยไปเป็นกิ๊กของเขา ยอมทุกอย่างแม้จะดูไม่ฉลาดก็ตาม สาเหตุเกิดจากการที่ในวัยเด็กเห็นพ่อทำไม่ดีกับแม่ทำร้ายร่างกายหรือนอกใจ เห็นแม่ร้องไห้เป็นประจำ จริงๆแล้วตัวลูกเองก็ไม่ได้มีปัญหากับพ่อโดยตรง จริงๆเขาก็อยากได้ความรักจากพ่อมาก แต่แสดงออกไม่ได้มาก เพราะสงสารแม่และต้องอยู่ฝ่ายแม่ จนพอตัวเองมาใช้ชีวิตเจอผู้ชายที่มีลักษณะนิสัยบางอย่างที่เหมือนกับพ่อของตัวเอง เธอก็จะเข้าหาและยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจผู้ชายคนนั้นมา และสุดท้ายก็จบที่ความเจ็บปวดเพราะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ตัวเองไม่มีค่าทำให้ผู้ชายมักจะมองคนแบบนี้ว่าเป็นของเล่นคบกันแค่สนุกสนุกทั้ง 3 ตัวอย่างนี้เป็นรูปแบบที่พบเห็นบ่อยๆ จากการที่ผมได้โค้ชคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์ สิ่งที่อยากจะแบ่งปันก็คือตราบใดที่เรารู้สึกไม่รักตัวเองอย่างแท้จริง ทุกความสัมพันธ์ที่เราจะมีมันจะมีปัญหาอย่างแน่นอน เพราะเราเป็นฝ่ายขาดเราต้องเรียกร้องหาจากอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่รักตัวเองก็โชคดีไป แต่ถ้าไปเจอคู่ที่ขาดความรักเหมือนกัน ก็จะเลิกรากันไปอย่างง่ายดาย หรือไม่ก็จะทะเลาะกันไปกันมาไม่จบสิ้น เริ่มที่ตัวเรายอมรับทุกสิ่งที่เราเป็น ยอมรับพ่อของเราอย่างแท้จริง เขาก็ทำดีที่สุดในแบบที่เขาทำ อย่างน้อยก็ให้กำเนิดเรามา เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อของเรา ทุกความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามจะมีความสุขและยั่งยืน